ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Peace Talk ในช่วงที่ 2 นะคะ กับคุณวีระกานต์ มุสิกพงศ์และดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะ ในช่วงที่แล้วเนี่ยเราก็พูดคุยกันว่าเอาละหลังจากที่คสช.เข้ายึดอำนาจนะคะ ก็เกิดแรงเสียดทาน แต่เงียบหายไป แต่ตอนนี้เป็นแรงอีกหนึ่งแรงที่มาหนุนเนี่ยนะคะ เป็นไม่ใช่หนุนสนับสนุนนะคะ แต่ว่าเป็นหนุนต่อต้านโดยใช้อาศัยในเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องชาวสวนยางเนี่ยมาเป็นอาวุธพุ่งใส่คสช.อีกทีหนึ่งรวมถึงเรื่องของพลังงานด้วย อยากจะเรียนถามคุณวีระกานต์ค่ะว่าไอ้ประเด็นต่างๆเหล่านี้จะทำให้รัฐบาลชุดนี้ถึงขั้นสะดุดหรือเปล่า เพราะว่ามันมีกระแสในโลกโซเชียลออนไลน์นะคะบอกว่ามีการนัดประชุมหารือกันที่จังหวัดภูเก็ตเตรียมที่จะเคลื่อนไหวต่อต้านคสช.นี่ยังไม่รวมท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์ก็เริ่มที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคสช.แล้ว
ครับ ครับ
ไหนจะกลุ่มปฏิรูปพลังงานอีก มุมของคุณวีระกานต์มองยังไงบ้าง
เดี๋ยวก่อนจะตอบปัญหานี้เมื่อกี้นี่ผมค้างปัญหาเรื่องคุณชวน
อ๋อ
ใช้เทปม้วนเก่า
ค่ะ
พอยางราคาตกก็เดี๋ยวนี้เสนอให้เลี้ยงโคขุนเนี่ยก็
ค่ะ
คราวก่อนนี่ยางราคาตกต่ำก็ให้ปลูกขนุนจำปาด่าง
ค่ะ
ไปหนหนึ่งแล้วคราวนี้ก็เลยเสนอเลี้ยงโคขุนความจริงเลี้ยงโคขุนเนี่ยก็น่าสนใจนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เลี้ยงได้วันสองวันจะทำมากินกันได้ เป็นแต่เพียงว่าที่ผมว่าน่าสนใจก็คือว่าคน ภาคใต้ตรังนคร สงขลาเนี่ยเขาก็เลี้ยงวัวชนกันอยู่แล้วโดยปกติก็มีความเชี่ยวชาญแต่แปลกอย่างหนึ่งว่าไอ้เลี้ยงวัวชนก็คล้ายกับเลี้ยงโคขุนนี่แหละ แต่ว่าคนไม่นิยม เลี้ยงโคขุน ผมพยายามไปสอบถามลึกๆแล้วก็ได้ความว่า มันไม่สบายใจที่จะต้องเลี้ยงสัตว์ใหญ่แล้วเอาไป
อ๋อ
ขายเพื่อฆ่า
ค่ะ
มันไอเรามันเป็นคนพุทธมันก็ลำบาก
ค่ะ
เพราะนั้นเรื่องนี้ก็เคยเป็น ประเด็นที่พูดจากันมาแล้วคราวนี้จะเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่าคนใต้มีทักษะในการเลี้ยงโคขุน แต่ว่าทัศนคติเรื่องนี้ต้องไปปรับความเข้าใจกันแต่ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ล่ะครับมันจะแก้ปัญหาได้สักเท่าไหร่ มันจะบอกว่าตลาดโคขุนอยู่ที่ไหนอยู่ที่มาเลเซีย มาเลเซียก็ไม่ใช่ว่าจะมากใช้มากมายก่ายกองอะไร มันก็ ยังไม่ใช่ทางออกสำหรับชาวสวนยางหรอกเพราะชาวสวนยางเวลานี้เนี่ยมันกระจายไปทั่วประเทศแล้วมันไม่มีเฉพาะภาคใต้ มีคนสวนยางหน้าใหม่ในภาคเหนือในภาคอีสานมากมายก่ายกองเป็นล้านไร่เป็นล้านไร่ พูดก็ต้องพูดโดยรวมๆกันก็ต้องให้เห็นว่ามันมี ขึ้นเป็นล้านไร่เพราะฉะนั้นตลาดมันต้องใหญ่กว่านั้น
โอ้แสดงว่าคือ พี่น้องภาคใต้ประกอบอาชีพสวนยางกันแบบ
ครับ
คือก้าวกระโดดเลยไหมคะ
เอาตอนขยายมันขยายก้าวกระโดดแต่มันขยายไปในภาคอื่น ภาคใต้ในยางพาราแล้วก็ปาล์ม
อ๋อ
ภาคอื่นเนี่ยภาคอีสานเนี่ยมันไม่เคยทำอะไรได้หรอกก็มาปลูกยางพาราก็รายได้ดี รายได้ดีของชาวอีสานนั่นก็คือว่า ถ้ากิโลละ90 บาท100 บาทก็แน่ละรวยเลย แต่ว่าถ้ามันลงมาสัก 70-80 เนี่ยก็ยังพออยู่ได้ต้นทุนการผลิตมันต่ำยังพออยู่ได้ แต่ถ้าลงมาถึง50นี่ผมว่าแย่เหมือนกัน
อืม
พอลงมา50ก็ทั่วประเทศก็ภาคใต้ก็แย่ภาคอีสานก็แย่ ก็เลี้ยงกันมากปลูกกันมาก มันก็ต้องเป็นความเดือดร้อนของคนส่วนใหญ่ละเพราะนั้นวิธีการแก้แบบที่ว่าพอผิดหวังเรื่องนี้ก็ต้องพลิกไปทางโน้นผิดหวังเรื่องโน้นก็พลิกมาทางนี้เนี่ยมันไปไม่รอดหรอกครับ วันๆเอาตัวรอดไปวันๆไม่ได้ความ ไม่ได้ศึกษาให้ชัดเจนว่าตลาดอยู่ที่ไหนอยู่กันอย่างไรเนี่ยแก้ปัญหาไม่ได้
ค่ะ
ผมถึงบอกว่าตอนนี้ขอดูฝีมือฝ่ายเศรษฐกิจ ของคสช.
อืม
คนจะมีฝีมือหรือไม่มีฝีมือก็ต้องดูกันตอนวิกฤตนี่แหละ
อืม
และจะให้คนอื่นเสนอแนะยังไงก็อย่าไปหวังเลย
ค่ะ
ต้องดูเจ้าตัวเอง
ค่ะจะสะดุดหรือไม่สะดุดนี่แสดงว่าต้อง
แต่จะสะดุดหรือไม่เนี่ยมันได้มันสะดุดละแต่ว่ามันไม่ล้ม มันจะสวดเซไปจนทั้งถึงล้มเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าองค์คาพยพเขา
อ่า อืม
กว้างขวางมาก
อืม
เข้มแข็งแล้วก็กว้างขวาง
ค่ะ
องค์คาพยพของคสช.เนี่ย รูปการคราวนี้ มันจะตรึงประเทศไทยไว้อยู่ทีเดียวนะ มันจะตรึงประเทศไทยไว้อยู่ทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ถ้าเขาเดิน
อืม
กันเต็มที่เนี่ย ก็ ยากที่จะล้ม
อืมและไอ้กระแสข่าวต่างๆที่ออกมาอันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นข่าวลือหรือข่าวปล่อยทั้งที่บอกว่ามีการนัดประชุมหารือกันที่จังหวัดภูเก็ตเตรียมที่จะมีการต่อต้านเคลื่อนไหวนะคะ หรือพรรคประชาธิปัตย์เองก็ตาม
ถ้าข่าวมัน ลึกลงไปถึงขนาดว่าการประชุมปรึกษาหารือกันที่จังหวัดภูเก็ตนี่มันคงไม่ลือแล้วล่ะ นะมันคงไม่ลือแล้ว
ค่ะ
คงจะเรื่องจริงแล้วแต่ว่า มันจะปฏิบัติการอะไรกันล่ะ
อืม
จะได้สักแค่ไหน นี่ก็เป็นปัญหา
ค่ะ เขาบอกว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการที่กลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนะคะ ไม่อาจจะไม่ได้มีผลประโยชน์เพราะในสปช.
สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเนี่ยนะคะที่เสร็จสิ้นกันไปแล้วเมื่อวานนี้เห็นยอดว่าได้ประมาณ 6,000 กว่าคนเนี่ยนะคะเดี๋ยวก็ไปคัดสรรกันอีกทีนึง น่าจะมีการล็อกสเปคล็อกตัวกันเอาไว้แล้วก็คือจะเป็นคนของคสช.นี่แหละ
ครับ
ก็เลยทำให้กลุ่มคนพวกนี้เตรียมการเพื่อที่จะมาเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์
ก็พูดง่ายๆว่าอกหักเราว่างั้นอย่างที่เราพูดกันตอนต้น
ก็คือเป็นไปตามนั้นใช่ไหมคะ
ว่าเคยร่วมทำกิจกรรมกันมาประสบความสำเร็จแล้วไม่ได้มีส่วนแบ่ง ก็อกหักถ้าพวกอกหักผมคิดว่า ไม่มีอิทธิฤทธิอิทธิพลเท่าไหร่ นะฮะ
อ๋อ
เพราะว่า คนอกหักนี่มันทำอะไรได้ไม่ได้เต็มที่นักหรอกเวลาเขาจับได้ไล่ทันก็ต้องเลิก
และกระแสข่าวที่ว่ามีการล็อกสเปคนี่มองว่ามัน
ล็อกสเปคมันจะมีความหมายอะไรครับ ก็คุณก็รู้อยู่แล้วว่าธรรมชาติของการยึดอำนาจเมื่อยึดอำนาจได้แล้วเขาจะตั้งไก่ตั้งหมาตั้งแมวก็ยังได้เพราะนั้นจะมาพูดอะไรกันเรื่องล็อกสเปค
ค่ะทีนี้เรื่องของ การประกาศกฎอัยการศึกนี่
ครับ
อย่างที่คุณวีระกานต์ก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นยาแรงใช้ไปนานๆเนี่ยมันก็จะเกิดอาการดื้อยาได้
ใช่ ครับ
เร็วๆนี้จะเป็นไปได้ไหมคะที่อาจจะมีการยกเลิกเพราะว่าภาคเอกชนระยะหลังๆนี้ก็มีการเรียกร้องให้ทางคณะคสช.เนี่ยยกเลิกการประกาศกฎอัยการศึกเพราะว่ามันกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจในภาพรวมทั้งการท่องเที่ยวหรือว่าการบริโภคของประชาชนในภายในประเทศเองก็ตามค่ะ
ครับ ครับ ก็พูดยากเพราะภาคเอกชนนี่ก็เอาใจยากไม่ใช่ง่าย ก็แรกๆก็ภาคเอกชนสนับสนุนให้มีการยึดอำนาจเฮโลสารพากันไปเข้าข้างกันใหญ่ยึดอำนาจเสร็จสรรพได้แล้วรู้อยู่แล้วว่าการยึดอำนาจก็จะต้องใช้อำนาจเด็ดขาด
ค่ะ
เรื่องอำนาจกฎอัยการศึกนี่เป็นเรื่องปกติมากเขาก็ต้องใช้ก็ละแล้วเสร็จแล้วเวลานี้มันก็เดือดร้อนอีกเดือดร้อนเพราะกฎอัยการศึกมันเล่นงานเอา
ค่ะ
คือธรรมดาของอย่างหนึ่งมันก็ต้องมีทั้งของมันต้องมีส่วนดีแล้วก็มีส่วนเสีย มันก็เป็นอย่างนี้ธรรมชาติเป็นอย่างนี้เวลานี้จะต้องเสวยผลกรรมบ้างแล้วล่ะเพราะว่าสนับสนุนไว้สนับสนุนให้มีการยึดอำนาจแล้วคุณจะปฏิเสธ ไอ้กฎอัยการศึกได้ยังไงเขาก็ต้องใช้กฎอัยการศึกคณะผู้ยึดอำนาจเนี่ยเขาก็ต้องมีอำนาจเด็ดขาด อำนาจเด็ดขาดของเขาคือกฎอัยการศึกที่จะใช้กำจัดเสี้ยนหนามศัตรู พอเขาใช้มันก็กระทบต่อเศรษฐกิจ กระทบต่อเศรษฐกิจก็เอะอะโวยวายกัน จะทำไงได้ จะให้เอาใจกันยังไงฮะ
ไอ้กฎอัยการศึกเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรต่อใครกลุ่มไหนอย่างไรบ้างคะ
โอ้ดีก็ดี ในส่วนดีก็คือดีด้านความมั่นคง ดีแก่ตัวคสช.เอง ที่เขาสามารถจะใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวเขาได้ มันก็เป็นประโยชน์ที่เขาจะดำรงอยู่ แต่ไอ้ที่เสียนี่ก็คือประชาชน กฎอัยการศึกนี่มัน ริดรอนสิทธิเสรีภาพนี่ประชาชนทั้งหลายก็จะต้องเกิดความรู้สึกแล้วก็จะต้อง อยู่ในกฎอยู่ในระเบียบเข้มงวดกวดขัน คนไทยเรามันไม่ค่อยคุ้นต่อกฎระเบียบ
ค่ะ
ลำบากนี่ต้องมาจัดระเบียบสามล้อจัดระเบียบมอเตอร์ไซค์จัดระเบียบ สินค้าจำหน่ายทางบนทางเท้า นี่ก็ทำให้คนไทยเดือดร้อนเศรษฐกิจก็เดือดร้อนก็บ่นกันไปแต่ว่า ก็ทำไงอย่างที่ผมบอกแล้วแหละเมื่อเรียกร้องหา คณะรัฐประหารมันก็ต้องได้สิ่งเหล่านี้มาควบคู่กัน
เอ๊ะในมุมของท่านนะคะคิดว่าในเรื่องของความมั่นคงเอาละคสช.ยังคงประกาศกฎอัยการศึกอยู่เพราะว่ายึดมั่นในเรื่องของความมั่นคงถ้ายกเลิกไปแล้วเนี่ยอะไรเหตุการณ์ต่างๆอาจจะไม่สามารถควบคุมได้แต่อีกมุมหนึ่งเรื่องของเศรษฐกิจนี่ก็เป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหาสำคัญเหมือนกันเราควรที่จะชั่งน้ำหนักยังไงคะความมั่นคงกับเศรษฐกิจ
ผมว่ามันต้องให้ความสำคัญเท่ากัน ความมั่นคง มีความจำเป็นและมีความสำคัญ ถ้าไม่ประเทศไม่มั่นคงมันก็ไปทำอะไรเศรษฐกิจให้การเจริญก้าวหน้าไม่ได้เศรษฐกิจก็สำคัญถ้าเศรษฐกิจดีก็ไปค้ำจุนความมั่นคง นะถ้าเศรษฐกิจไม่ดีความมั่นคงก็ยุบลงไปเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเดินทางสายกลางต้องถ่วงดุลกันให้พอดี
ค่ะ
ถ้าหากว่าจะไปเน้นความมั่นคงจนเกินไป ก็ปัญหาเรื่องเสรีภาพกับเรื่องเศรษฐกิจก็เสียไป ถ้าไปเน้นเศรษฐกิจจนถึงขั้นเป็นสัตว์เศรษฐกิจซึ่งผมไม่อยากให้เป็น คือไม่อยากให้คนไทยนี่มีความคิดเป็นสัตว์เศรษฐกิจ เหมือนที่เราเคยโจมตีญี่ปุ่นเมื่อครั้งกระโน้น เมื่อก่อน 14 ตุลาคม 2516 เนี่ย ญี่ปุ่นมาหากินในประเทศไทยกอบโกยเอาไปมหาศาล ทิ้งแต่เรื่อง เลวทรามไว้ให้บ้านเมืองเราเราก็โจมตีว่าสัตว์เศรษฐกิจ ในที่สุดญี่ปุ่นก็หันมาพิจารณาสิ่งอื่นรอบตัว ก็มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น มีภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น เดี๋ยวนี้เราอยู่กันเองกำลังด่ากันเอง ผมก็ไม่อยากจะให้คนที่ ทำงานด้านเศรษฐกิจบ้าเศรษฐกิจมากไปจนกระทั่ง เป็นสัตว์เศรษฐกิจ คือไม่มองให้มนุษย์เป็นมนุษย์ไม่ได้ มันต้องเป็น สังคมต้องเป็นสังคมเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความสำคัญครึ่งครึ่ง นะ
และณขณะนี้ถือว่าแบ่งความสมดุลความ balance หรือว่าครึ่งครึ่งที่คุณวีระกานต์บอกว่าไว้ได้พอดีแล้วไหมหรือว่ามัน
ยัง ก็ขณะนี้มันกำลังใหม่ๆอยู่นี่เพิ่งได้3 เดือนย่างเดือนที่4เขาก็ต้องเน้นความมั่นคงอันนี้เราต้องเห็นใจเขา
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามันนานไปกว่านี้ก็ต้องมาคิด แต่สำหรับนักประชาธิปไตยเนี่ยต้องพูดฝ่ายประชาธิปไตยไว้บ้างเหมือนกันเรื่องสิทธิเรื่องเสรีภาพเนี่ย มัน มันช้าไม่ได้เลยแม้แต่วันเดียวความจริงสิทธิเสรีภาพนี่เป็นเรื่องสำคัญมากแต่ถ้าใช้สิทธิเสรีภาพจน ล่วงล้ำทำลายเศรษฐกิจอันนั้นค่อยว่ากัน แต่ว่าในความเห็นของพวกผมแล้วเราก็ ไอ้ความมั่นคงนั้นมันสร้างได้ด้วยระบอบประชาธิปไตยก็สร้างได้ ฮะ ถ้า ปกครองกันโดยระบอบประชาธิปไตยก็ให้สิทธิเสรีภาพ สร้างความมั่นคงของชาติก็สร้างได้ทำไมในจะคิดว่าในระบอบประชาธิปไตยสร้างไม่ได้ ทำไมคิดอย่างนั้นน่ะ
บาง
ประเทศที่เขาเจริญอยู่เดี๋ยวนี้เขาก็เจริญทั้งทางเศรษฐกิจเจริญทั้งด้านประชาธิปไตยก็มีถมเถไป
ค่ะบางกลุ่มคือเขาอาจจะคิดว่าการมีสิทธิเสรีภาพที่มากเกินไปมันก็อาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายในบ้านเมือง
ใช่แน่นอนใช้มากเกินไปก็เกิดปัญหาความวุ่นวายแต่มันปัญหามันอยู่ที่ว่า ใครใช้กันล่ะ แล้วใครมีหน้าที่รักษากฎหมาย แล้วก็ไม่ ปฏิบัติหน้าที่ เพื่อระงับยับยั้งเรื่องเหล่านั้นก็ต้องไปคิดอ่านทบทวนกันเอา
มันเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ในด้านของสิทธิเสรีภาพรวมไปถึงหลักการประชาธิปไตยด้วยไหมคะเพราะว่ากลุ่มฝั่งตรงข้ามพยายามที่จะโจมตีในเรื่องนี้ว่าเอ้าอีกกลุ่มนึงอาจจะมีความรู้เรื่องของประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเรื่องของสิทธิเสรีภาพก็ยังไม่ต้องมีมากก็ได้เป็นต้นนะคะ
ไม่ได้หรอกคนไทยมันรู้จักสิทธิเสรีภาพรู้จักประชาธิปไตยแต่กลุ่มคน บางกลุ่มเท่านั้นที่ใช้เสรีภาพเกินขอบเขตล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิคนอื่นเขาซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะจัดการกับคนเหล่านั้นโดยใช้กฎหมายธรรมดานี่แหละ แต่ว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นนี่ว่ามันไม่ได้มีการปฏิบัติไม่มีการ รักษากฎหมายกัน มันก็เลยเกิดปัญหาอนาธิปไตย
อ๋อ
เปิด ปัญหาอนาธิปไตยเพราะว่าหน่วยราชการไม่ปฏิบัติหน้าที่ของตน
อืม
ไม่รักษากฎหมายเอาว่างั้นดีกว่า
อืมค่ะ
แล้วคนกลุ่มที่ว่านั้นก็ไม่ใช่กลุ่มใหญ่โตอะไรนัก ก็ถ้าพูดไปแล้วก็เพื่อนเก่าของคสช.นี่แหละ
ทั้งนั้น ค่ะซึ่งพูดถึงคำว่าอนาธิปไตยนะคะที่ฉันจำได้ในช่วงก่อนที่จะเกิดการรัฐประหารหลายคนมีความเป็นกังวลกันว่าเอ๊ะถ้าปล่อยให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมีอำนาจปั่นป่วนบ้านเมืองอยู่ในขณะนั้นเนี่ยนะคะมากเกินไปมันก็อาจจะนำไปสู่อนาธิปไตยอาจจะย้อนเวลากลับไปในช่วงนั้นสักนิดนะคะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงของ Peace Talk นะคะกับดิฉันกุลธิดาชนกุลในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเรายังคงสนทนาอยู่กับทางคุณวีระกานต์ มุสิกพงศ์นะคะในช่วงที่แล้วพูดกันถึงว่าถ้าสังคม มีเรื่องของสิทธิเสรีภาพที่มันมากเกินไปเกินขอบเขตและขาดการควบคุมจะนำไปสู่เรื่องของอนาธิปไตยคำว่าอนาธิปไตยหรือว่าอนา